สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็สแกน QR Code ได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ครับ Lots of Gold ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ Forex for You ครับผมเรามีโปรโมชั่นใหม่นะครับนักทุนก็คือรับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองคำไปกับเรานะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีครับนักทุนครับสำหรับการเก็บตกข่าวเศรษฐกิจในรอบเย็นวันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นจีนแล้วก็ไต้หวันดีกว่าล่าสุดมีการรายงานนะครับว่าผู้นำทหารสูงสุดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ออกมาแสดงถึงความวิตกกังวลนะครับทุกท่านเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าจีนเนี่ยได้มีการทดสอบขีปนาวุธนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันฮะก่อนหน้านี้เนี่ยทางการจีนก็ได้มีการระบุเอาไว้นะครับว่าไต้หวันเนี่ยไม่มีสิทธิ์สมัครเข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติแม้ว่าสหรัฐจะให้การสนับสนุนก็ตาม ในช่วงของวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วทางการจีนเนี่ยระบุว่าไต้หวันไม่มีสิทธิ์สมัครเข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติหรือที่เรียกกันว่า United Nations แม้ทางการสหรัฐอเมริกาจะให้การสนับสนุนแล้วก็ชี้ว่าการเข้ามามีส่วนร่วมกับองค์การนี้ของไต้หวันเนี่ยจะมีความหมายและมีความสำคัญอย่างมากการเน้นย้ำจุดยืนทางการจีนนะครับเกี่ยวกับกรณีของไต้หวันเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ของไต้หวันและสหรัฐพูดคุยหารือกันเกี่ยวกับความต้องการของไต้หวันที่อยากจะกลับเข้ามามีบทบาทอีกครั้งในสหประชาชาติเดิมทีครับไต้หวันหรือว่าสาธารณรัฐจีนเนี่ยเคยเป็นสมาชิกของสหประชาชาติจนถึงวันที่ 25 ตุลาคมปี 1971 ก่อนที่จะแพ้ผลโหวตมีมติให้จีนหรือว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนในปัจจุบันเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกแทนและก็ให้ประชาคมโลกยึดถือนโยบายจีนเดียวโดยสงครามนะครับการเมืองภายในเนี่ยส่งผลทำให้รัฐบาลของสาธารณรัฐจีนต้องอพยพมายังเกาะไต้หวันและเริ่มถูกลดบทบาทลงในเวทีระดับประเทศทางด้านของหม่าเสี่ยววงนะครับทุกท่านขออภัยครับหม่าเสี่ยวกวงโฆษกประจำสำนักงานกิจการไต้หวันในกรุงปักกิ่งของจีนเนี่ยมีการระบุว่าสหประชาชาติเป็นองค์กรระหว่างประเทศนะครับระดับรัฐบาลที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่เป็นรัฐอธิปไตยต่างๆในขณะที่ไต้หวันนะครับเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนทางด้านของแอนโทนีบริงเคนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยก็ออกมาระบุเช่นเดียวกันนะครับว่าเขารู้สึกเสียใจที่ไต้หวันเนี่ยถูกลดบทบาทลงอย่างต่อเนื่องบนเวทีโลกพร้อมเรียกร้องให้ประเทศต่างๆในสหประชาชาติสนับสนุนการเข้ามามีส่วนร่วมของไต้หวันอีกครั้งนับว่าเป็นการแสดงจุดยืนอย่างแรงกล้าของสหรัฐอเมริกานะครับที่ต้องการช่วยปกป้องไต้หวัน สร้างความตึงเครียดให้กับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนไม่น้อยเลยทีเดียวในขณะที่ทางการจีนเองก็เดินเกมเข้ากระชับความสัมพันธ์กับกลุ่มตาลิบันที่ก้าวขึ้นมาบริหารประเทศอัฟกานิสถานหลังจากที่สหรัฐถอนกำลังทางการทหารและโค่นล้มรัฐบาลเดิมได้สำเร็จ ทางด้านของไต้หวันและอัฟกานิสถานนะครับจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่ทวีความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับทุกท่านเปรียบเสมือนกับว่าสงครามตัวแทนนะที่ว่าจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็บ่อยครั้งตั้งแต่ในอดีตไม่เผชิญหน้ากันโดยตรงนะครับแต่จะเลือกเป็นประเทศที่เหมือนกับเป็นตัวแทนมายังไงข่าวดังกล่าวนี้ก็ต้องติดตามครับสำนักข่าว The Standard ได้มีการลงในส่วนของตัวรายละเอียดกันเอาไว้นะครับทีนี้เรามาดูอีกข่าวหนึ่งที่กระผมได้เล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ ผู้นำสูงสุด ของกองทัพสหรัฐยืนยันเป็นครั้งแรกเลยนะครับว่าจีนได้ทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจริงแม้จีนปฏิเสธไปแล้วว่าไม่ใช่ขีปนาวุธเหนือเสียงแต่เป็นเพียงยานอวกาศที่นำกลับมาใช้ซ้ำพร้อมเปรียบเทียบสถานการณ์ขณะนี้ว่าน่าวิตกเกือบจะเท่ากับช่วงที่เรียกว่า Sputnik Moment พลเอกมาร์ค มิลลี่นะครับประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมกองทัพสหรัฐผู้นำสูงสุดของกองทัพสหรัฐให้สัมภาษณ์พิเศษกับ Bloomberg Television นะครับเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมายืนยันอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยนะครับว่าอาวุธที่จีนได้ทดสอบไปเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นเป็นอาวุธที่มีความเร็วสูงเหนือเสียงจริงสามารถโคจรรอบโลกและก็หลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐได้ดีขึ้นกว่าเดิมก่อนหน้านี้นะครับผู้เชี่ยวชาญของกองทัพสหรัฐคาดว่าจีนกำลังทดสอบอาวุธความเร็วเหนือเสียงที่สามารถส่งเข้าสู่ระบบวงโคจรรอบโลกและก็หลบหลีกระบบการป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐได้แต่จีนได้ออกมาปฏิเสธไปแล้วนะครับว่าการทดสอบดังกล่าวนั้นไม่ใช่การทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแต่อย่างใดแต่เป็นเพียงการทดสอบยานอวกาศที่นำกลับมาใช้ซ้ำเท่านั้นพลเอกมิลลี่ได้แสดงถึงความวิตกกังวลอย่างยิ่งต่อความก้าวหน้าด้านอาวุธของจีนและเปรียบเทียบการพัฒนาอาวุธเหนือเสียงของจีนว่ามีความสำคัญอย่างสูงยิ่งในระดับเกือบเทียบเท่ากับ Sputnik Moment Sputnik Moment นะครับก็หมายถึงช่วงเวลาที่รัสเซียชิงตัดหน้าสหรัฐสามารถปล่อยดาวเทียมดวงแรกของโลกที่มีชื่อว่าสปุตนิกได้เมื่อปี 1957 กลายเป็นการจุดชนวนการแข่งขันความเป็นเจ้าอวกาศระหว่างสหรัฐกับรัสเซียที่ดำเนินต่อเนื่องยาวนานหลายทศวรรษหลังจากนั้นก่อนหน้านั้นนะครับการออกมายืนยันของผู้นำสูงสุดของกองทัพสหรัฐในครั้งนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่สหรัฐเองได้ปฏิเสธที่จะยืนยันข่าวนี้มาโดยตลอดหลังจากที่สำนักข่าว Financial Times นะครับเป็นสื่อรายแรกเลยที่มีการรายงานว่าจีนเนี่ยทดสอบขีปนาวุธเหนือเสียงเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาและระบุด้วยว่าได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ ฝ่ายข่าวกรองของสหรัฐอย่างยิ่ง Financial Times นะครับรายงานด้วยว่าการทดสอบอาวุธความเร็วเหนือเสียงครั้งแรกของจีนดังกล่าวเนี่ยพลาดเป้าหมายไปหลายกิโลเมตร แต่การที่จีนส่งอาวุธความเร็วเหนือเสียงขึ้นไปโคจรรอบโลกได้เต็มรอบเนี่ยก็ถือว่านับว่าเป็นการที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกครับที่ไม่เคยมีประเทศใดทำได้มาก่อนครับทุกท่าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราจะต้องจับตาดูนะครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็น สวัสดีครับ